ก็อีกอย่างหนึ่งครับนี่ครับอยากให้ดูครับเซอร์ไพรส์มาครับ พูนครับน้ำครับพูน <laughs> พูนน้ำ <laughs> ผมก็ว่า ทำแล้วก็ทำให้เกิดรายได้เลยไม่ต้องให้เป็นภาระเนาะคือต้องขยายมันเกิดรายได้หลักหมื่นต่อเดือนดีกว่าที่ว่าสิมาแบบเลี้ยงประมาณนี้นี่คือถือว่า
ก็ตอนเปลี่ยนน้ำเขาเทื่อย่านมันนอกน้ำเขาก็ จังตีออกซิเจน
อ๋ออันนี้คือจะเปลี่ยนน้ำแล้วก็เลยตีไป
ซอยมัน เปลี่ยนน้ำแล้ว เพิ่งเปลี่ยนน้ำก็เลย
อ๋อ ทะเลแช่แข็งครับโอ้โหเห็นตู้ฟิตแล้วผมนึกว่าอย่างเนาะนี่ อลังการมากครับนี่มี 2-3 ตู้ข้างในมี5ตู้ครับเนี่ย นี่ครับมีอย่างนี้ครับอาหารทะเลนี่ครับกินครับนี่
เอาไว้ทอด
ใบทอดอ๋อบัดนี้ขึ้นยังครับเนี่ย
อันนี้หนวดปลาหมึกจ้ะ
หนวดปลาหมึกครับผม
หมึกกระดอง
หมึกกระดองอันนี้นะ
อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
หนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอเมืองนะครับจังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้ก็ได้มาส่งหนูที่นี่นะครับก็รู้สึกดีใจมากครับวันนี้ก็มี FC มาเยอะแยะแล้วครับมีเต็มบ้านเลยครับตอนนี้นะครับมาชมหนูครับว่า ผมเข้าใจว่าแถวนี้เลี้ยงหนูกันเยอะแล้วแต่ว่าที่นี่ คนเลี้ยงหนูค่อนข้างน้อยหรือไม่มีเลยนะครับตอนนี้เขาก็มาดูหนูกันครับเขาไม่เห็นหนูพุกครับ <laughs> กำลังมาดูนะครับ เห็นหนูพุกเป็นยังไงนะครับเห็นหนูแล้วครับเป็นยังไงหนูครับ
ใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่ครับ <laughs> เคยเห็นเคยได้จับใหญ่จังสี่ป่ะครับ
บ่เคย
<laughs> มักป่ะครับมักน้ำมาเบิงมักน้ำป่ะครับ <laughs> อันนี้ครับทีมงานครับ
นี่หนูพุกตัวนี้นั่นตัวนึง
ทีมงานมาดูหนูนะครับก็มาหลายคนนะครับมาหลายคนก็เดินทางกลับกันแล้วนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมไปนำจากเจ้าของฟาร์มครับก็ ฟาร์มที่นี่ก็คือจริงๆก็คือที่นี่เป็นบ้านเก่านะครับเป็นบ้านเก่าที่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับนี่ครับบ้านหลังใหญ่มากๆผมเห็นแล้วก็รู้สึกอิจฉามากครับบ้านใหญ่มากเลยครับนี่ครับดูครับมีแต่ไม้หมดเลยครับแต่ว่าไม่อยู่แล้วครับเขาเปลี่ยนมาเป็นอยู่บ้านปูนฝั่งนี้ครับ อยู่บ้านปูนฝั่งนี้นะครับ ก็เลยไม่อยู่บ้านไม้แล้วครับบ้านไม้นี่ก็เป็นบ้านของหนูไปครับตอนนี้ครับอันนี้ก็เอาบ่อมาลงประมาณสัก 10% นะครับแล้วอีกสักโอ้เยอะแยะมากมายครับตอนนี้เดี๋ยวผมพาไปทำรู้จักเจ้าของฟาร์มครับ สวัสดีครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับบอกภาษาอย่างภาษาลาวภาษาไทย
ภาษาลาวภาษาอีสาน
ภาษาลาว ภาษาอีสานภาษาไอ้สกลเนาะเว้าภาษาสกลรู้สึกว่าฟังแล้วรู้สึกลื่นหูผมมักหลาย
ครับสกล
อยู่นี่อยู่ใดครับผม
อยู่อำเภอเมืองครับ สกลนคร
เอาหมู่บ้านหยังครับผม
บ้านประชาสุขสันต์ครับ
บ้านประชาสุขสันต์ตำบลครับ
ตำบลขมิ้น
ตำบลขมิ้น
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
จังหวัดสกลนคร
จังหวัดสกลนครเนาะครับโอเคขออยากสอบถามเพิ่มเติมครับ คิดจังไดจึงอยากเลี้ยงหนูครับผม
เห็นอยากเลี้ยงมันมีเวลาว่างหลายอะนะ ก็เลยอยากศึกษาเบิ่งนำช่อง
อ๋อ
YouTube
ครับ
เบิ่ง
จริงๆก็คืออยากทำอาชีพเสริมทำหลายๆอย่างก็จริงๆก็บ่ได้เฮ็ดแค่หนูเลี้ยงปลาเนาะ
ครับ อยากมีอาชีพ ครับ
เลี้ยงปลาแล้วก็ก่อนหน้านี้อยู่ไสครับอยู่บ้านหรือว่าอยู่กรุงเทพหรืออยู่ไสครับ
ทำงานอยู่กรุงเทพครับ ทำงาน
อ๋อ
บริษัท
ทำงานอยู่กรุงเทพบัดนี้คิดจังไดจังมาอยู่บ้านครับบัดนี้เอา
อยากอยู่กับลูก
อ๋อโอเคครับก็คือเป้าหมายเดียวกันผมก็คือ
กับครอบครัว
โอ้ผมเป็นมนุษย์เงินเดือนประมาณว่ามืออาชีพครับอยู่ประมาณ20ปีในกรุงเทพ แล้วก็จังไดก็หนีบ้านเฮาบ่พ้นเนาะคิดฮอดลูกคิดฮอดบ้านคิดฮอดบรรยากาศทุกอย่างอยู่บ้านเฮาเนาะ
ครับ
คิดฮอดหนูเลยมาเลี้ยงหนู <laughs> บ่แม่นครับ แต่ว่ากลับมาก็ต้องหาอาชีพเสริมนะครับให้เจ้าของว่าอยู่บ้านเฮาต้องมีเงินบ่แม่นมาอยู่บ้านบ่มีเงินบ่ได้เด้นะครับเนาะอยู่ไสก็ต้องมีเงินนะครับต้องจำเป็นต้องมีเงินแต่ว่า
ครับ
เงินพอเลี้ยงตัวเจ้าของได้หรือเฮ็ดหยังได้ก็แล้วแต่เฮาเนาะครับเนาะโอเคครับผม วันนี้หนูจักการเลี้ยงหนูจากช่องทางไหนครับผมเนี่ย
ช่องทาง YouTube ครับ
ช่องทาง YouTube นะครับเนาะโอเคศึกษามานานยังครับผม
ศึกษาก็ เหิงเติบ
เพิ่งเติบโอเคครับวันนี้พาผมไปเบิ่งบอนะครับมองนี่เป็นยังครับนี่เป็นบ้านเนาะเป็นบ้านของบ้านแม่
บ้าน บ้านของแม่ยายครับ
บ้านของแม่ยายเนาะโอ้โหหลังใหญ่มากๆครับนี่แบบมีแต่เบิ่งครับมีแต่ไม้ครับนี่โหแถวๆนี้นี่สกลนี่ไม้ลายเนาะ
ครับ ไม่ใช่
ไม้ลายไม้
ติดเขา บ้านติดเขา
บ้านติดเขาไม้ลายครับ
ครับ
เนาะแต่ว่ากับจริงๆก็คือแถวๆนี้มันอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วเนาะครับฟังสกลนี่ครับ โอเคครับมาเบิ่งบ่อหนูเฮาดีกว่าครับ บ่อหนูนี่ครับมาเบิ่งนี่ครับจะไปยืนไกลๆบ่อหนูนะครับเจ้าสูงร้อยเท่าไหร่ครับเนี่ย
170
170เบิ่งบ่อหนูครับเกือบถึงเอิกครับผม <laughs> ก็คือตอนนี้คือ แถวนี้ก็คือมีแต่บ่อสูงแล้วเนี่ย
ครับ
บ่อนี่บ่อสูงแบบนี้ก็คือ ข้อดีก็คือเปิดบ่อไว้ก็หนู บ่ออกครับบ่ดูดออกแน่นอนเลยครับจังไดก็บ่ออกเพราะว่ามันมีความสูงมากๆก็คือ1เมตรครับเนี่ยความสูง1เมตรแต่ว่าปัญหาคือตอนเจ้าทำความสะอาดบ่อตอนจับหนูตอนหยังก็ สิลำบากนิดนึงครับต้องหาหยังมาง่อยด้วยครับเด้อ <laughs> บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังเนาะลองเบิ่งก่อน
ครับ
นะครับลองเบิ่งก่อนเพราะว่า บ่เคยเบิ่งว่าจังไดเนาะแถวนี้มีจังซี่ก็จับมาเทิร์นกันซื่อๆ
ครับ
บ่รู้ว่าขนาดเท่าใดเนาะ นะครับ บัดนี้นี่ท่อครับความสูง50เซนความกว้าง80นี่ราคาจักบาทอยู่แถวนี้ครับผม
130
130 โอ้ถือว่าถูกนะครับ130ถือว่าค่อนข้างถูก
130 ต่อ
นะครับ130บาทอยู่บ้านมัน150คันท่อ50นะครับ150 130เนาะอยู่ในราคากลางๆไม่ถูกมากราคากลางๆดีกว่านะครับประมาณนั้น โอเคระบบน้ำมีเฮ็ดเรียบร้อยเนาะแต่ว่าระบบน้ำนี่ก็คือแกว่านี่แกโบกปูนไว้เรียบร้อยระบบน้ำครับข้างในครับนี่นะครับแล้วก็ไม่เจาะที่ระบายน้ำด้วยครับ น้ำหัวนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับนี่ครับอยากให้ดูครับเซอร์ไพรส์มาครับ พูนครับน้ำครับพูน <laughs> น้ำ <laughs> บางน้ำนะครับแกไว้พูนครับโอ้ยทั้งเฮียนครับน้ำครับนุ่นข้างบนเฮียนนะครับประมาณความสูงประมาณ2 กับ 3 เมตรละครับข้างบนเฮียนครับ <laughs> คือย่านน้ำมาไหลป่ะครับหรือจังไหนคือไว้ข้างบน
<laughs> ย้านน้ำบ่ไหล
ตีครับหรือโอ้ยอยู่ทั้งเฮียนหลังกับบ่ต้องไปเฮ็ด
อยู่เทิงเรือน
สั้นไม่ก็คือ
ครับ
ใส่ข้างบนต่อลงมาเลยต่อจากยังลงมาครับนั่นเป็น
เป็นทางน้ำครับทางน้ำ
ทางน้ำ
ครับ
โอ้เป็นทางน้ำ <laughs> นึกว่าเป็นโอ่งอยู่ข้างบน <laughs>
<laughs>
โอ้ถือว่าโอเคมาครับผมก็แก้ไขตามนี้เนาะครับหนึ่งก็คือแก้ไขเรื่องระบบน้ำนะครับก็ต้องมีที่ระบายน้ำใส่ท่ออินนาซีหรือนาหาก็ได้ครับใส่ปูนกาวแปะเนาะครับเนาะ
ครับ
นะครับแล้วก็มาข้างบนก็คือในส่วนของฝาบ่อนี่ฝาบ่อคันเป็นแบบนี้ที่บ่ได้ตัด แบ่งครึ่งเนาะก็แนะนำให้เอาไม้ไผ่ครับไม้ไผ่มามัดเป็นหีบเนาะ2อันแล้วก็เปิดมันจังบ่หักเพราะว่าอันนี้มัน4 มิลเนาะ4 มิล นะครับค่อนข้างบางนะครับจริงๆแต่6 มิลก็หนากว่านี้อยู่แต่ว่าประเด็นก็คือมันหนักแล้วก็แพง4 มิลก็ใช้ได้ นะครับเนาะ ส่วนฝาบ่อคันอยู่ในนี่ก็คืออากาศดีอยู่ครับคันหน้าร้อนขึ้นมาก็ต้องมีรูเจาะรูจักหน่อยหรือเปิดฝาไว้ครับเปิดฝาจักหน่อย นะครับเพื่อให้เขาอากาศระบายนะครับ แล้วก็ระบางบ่อก็หายังมาเทิร์นนะครับให้มันมีระบายอากาศหายใจระบางบ่อ เนาะ อย่างอื่นก็มีปัญหาดอกครับเพราะว่ามันอยู่ในโฮมเรียบร้อยแล้วครับฝั่งนี้ก็คือ กว้างเนาะพื้นที่บ้านกว้างมากเลยครับนี่ครับเบิ่งดูครับกว้างมากครับนี่ นะครับฝั่งนี้ก็เป็นเดินบางง่ายเนาะ ครับข้างๆนี่ก็แม่นบ่ครับข้างๆนี่
อันนี้แม่นเบิดแล้วครับ
แม่นเบิดเนาะโอ้ยขยายได้เยอะ
แต่บ่ได้เฮ็ดออกไปท่านได้ไปเฮ็ดท่านได้ขยายออกไป
ขยายได้อีกเยอะนะครับ แต่ต้องวัดใจเจ้าของก่อนประมาณ1-5 เดือนแรกนะไว้บ่ขันไว้ก็คือจังว่ากัน
ครับ
นะครับเนาะจริงๆคือเฮ็ดแล้วผมก็ว่า ทำแล้วก็ทำให้เกิดรายได้เลยไม่ต้องให้เป็นภาระเนาะคือต้องขยายมันเกิดรายได้ หลักหมื่นต่อเดือนดีกว่าที่ว่าสิมาแบบเลี้ยงประมาณนี้นี่คือถือว่าค่อนข้างน้อยแต่ว่าก็โอเคเป็นการเริ่มต้นที่ดี บัดนี้พาผมไปเบิ่งปลานะครับสนใจอยู่ครับ
ปลาเข็ง
ปลาเข็ง
ปลาเข็งชุมพร
เลี้ยงมาจากเดือนแล้วครับเนี่ย
เดือน 10 กว่ามื้อครับ
เดือน10กว่ามื้อตายบ่ครับเลี้ยงนี่ตายแน่บ่ครับ
ช่วงแรกๆบ่รู้เรื่องก็ตายคือกันตาย
ครับผม ให้อาหารกินมื้อละจักเทื่อครับเนี่ย
ตามเวลาครับ
โอ้3 เวลาเลยบ่ โอ้โหเยี่ยมมากครับ3 เวลาครับผมนี่ เนาะอันนี้ก็คือนี่
เปลี่ยนน้ำ
อันนี้เฮ็ดไว้ข้างบ้านเลยครับนี่
เปลี่ยนน้ำ
เริ่มต้นจากนี้ก่อนครับเริ่มต้นครับคนที่อยากเลี้ยงปลาหมอชุมพรเนาะหนึ่งต้องมีเครื่องออกนั่นบ่ครับนี่
อัน เฮ็ดบ่อนี่ล่ะครับ
เครื่อง ครับบ่เครื่องออกก็ต้องมีออกซิเจนเป็นบ่ครับไรเนี่ย
ออกซิเจน ตีไว้ซื่อๆเพื่อตอนเปลี่ยนน้ำเทื่อย่านมันนอกน้ำเราก็
อ๋อ
จั่งตีออกซิเจน
อ๋อนี่คืออันนี้คือสิเปลี่ยนน้ำแล้วก็เลยตีไว้
ซอยมัน เปลี่ยนน้ำแล้ว ถึงเปลี่ยนน้ำก็เลยตีไว้ย้านมันนอกน้ำ
อ๋อ อ๋อตอนเปลี่ยนอันนี้เป็นน้ำประปาหรือน้ำหยังครับเนี่ย
ของผมน้ำประปาตามบ้าน
น้ำประปาหมู่บ้านนี่แหละเนาะใส่ได้คือเก่า
ใช่คือกัน
ครับบัดนี้ครับขออยากสอบถามหนะครับนี่ไอ้พื้นเนี่ยครับเอิ้นหยังนี่ครับ กระชั
อ๋อกระชังบก
งบกจักบาทครับเนี่ย
นี่790
เอ้ยคือถึกแต่
มัน3 คูณ 4ตัวนี้
อุ้ยถึกมากเลย790ถูกมากเลยนะครับกระชังบก
790
เอามากก็คือกางไว้แล้วก็มัดแค่นี้ก็อยู่เลย
อยู่ครับแล้วก็ใส่น้ำ
ซื้อแค่เสือกนี่ต้องซื้อเอง
ซื้อเองซื้อมาถักเองพวกนี้เขาเจาะเองหมด
อ๋อกระชังบกมีอย่างมีผ้ามุงกับนี่บ่หรือ
มีแต่อันนี้ซื่อๆครับมีแต่มุ้งกับอันนี้มีเบิดครบชุดของมันชุดที่ใส่
มี โอ้ถึกแท้ครับโอ้อยากซื้อไปจักอันหนึ่งเนี่ยกระชังบก
เลี้ยงกบบ่
กระชังบกบ่เลี้ยงกบเลี้ยงกบเลี้ยงกุ้ง
เลี้ยงปลา ครับเลี้ยงกุ้งเลี้ยงหยังก็ได้
ใส่น้ำกับบ่ฮวนบ่ครับเนี่ย
อันนี้มันบางครับมันอยากหัวสุด
อืม
แต่มันเป็นพื้นอันนี้มันเลยอันนี้มันคม
อ๋อ
ดินแดงมันคมถ้ามันเป็นพื้นดินนะ
อ๋อมันจะดี
มันสิบ่หัวมันสิบ่หยัง
ครับผมอันนี้ก็ถ้าได้รู้แล้วก็เลี้ยง1 เดือนเนาะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นรังปลาหมอชุมพรเนาะอันนี้ขนาดไซส์เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
2 นิ้วกว่า2 นิ้วเกือบ3
สอน
นิ้ว
โอ้เลี้ยงจักเดือนครับนี่เดือนเดียว
เดือนกว่าๆเดือน 10 กว่ามื้อ
อุ้ยขายได้แล้วครับเนี่ยซ้ำนี่ก็ขายได้แล้วผมว่า โอ้บ่เห็นโตเนาะ
ครับ
บ่เห็นโตครับนี่นะครับ
ให้เหยื่อมันก็ตักเบิ่งแล้วเจ้า
โอเคครับผมถ้ามีคนสนใจครับอยากจะเลี้ยงหนูหรืออยากเลี้ยงปลาหมอชุมพรมาเบิ่งนี่มาสามารถมาเบิ่งได้บ่ครับ
เบิ่งได้ครับ
อยู่นี่อยู่ไสครับอีกรอบนึงครับผม
อยู่บ้านประชาสุขสันต์
บ้านประชาสุขสันต์
ตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
ตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับ
ครับ
ขอเบอร์โทรหน่อยครับ
093
093ครับ
646
646ครับ
9430
9430ใครที่อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครหรือพื้นที่ใกล้เคียงเนาะ
ครับ
นะครับสามารถเข้ามาเยี่ยมชมอยากมาเบิ่งหนูหรืออยากมาเบิ่งปลาหมอเนาะปลาหมอชุมพรเนาะนี่ครับเป็นบ่
ครับ
นะครับอยากมาเบิ่งอยากมาเรียนรู้วิธีการหาเงินวิธีนี้เนาะปลาหมอในวัน4 เดือนได้เงินแล้วเนาะครับเนาะ
4 เดือนได้เงิน
นะครับโลจักบาทครับขายเนี่ย
70-80
ประมาณ70-80 บาทเนาะโอเคครับผมก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ครับวันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านเทนกับพี่ยังครับผม
พี่ดุษครับ
พี่ดุดนะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครั
ครับ
บ
<laughs> คุยบ่ค่อยเก่ง
คุยมาข่อยเก่งก็ยิ้ม ถามนิดนึงถามตอบตามคำถามก็ได้ครับผม ไอเริ่มต้นเลี้ยงหนูผู้ใดคิดเริ่มครับแฟนหรือ
แฟนจ้ะ
แฟนบัดนี้แฟนบอกจะเลี้ยงหนูรู้สึกจังไรครับตอนแรก
บ่ได้รู้สึกหยังบ่ห้ามพร้อม
โอ้ เท
สนับสนุน
แล้วแต่สะดวกเฮ็ดหยังเฮ็ดโลดขอได้มาอยู่บ้าน
จ้ะ จ้ะ
<laughs> ง่ายดีง่ายดีโอเคครับผม อันนี้นะครับเป็นอาชีพหนึ่งคือขายยังครับเนี่ย
ขายอาหารทะเลแช่แข็งจ้ะ
อาหารทะเลแช่แข็งครับโอ้โหเห็นตู้ฟิตแล้วผมนึกว่าอย่างเนาะนี่ อลังการมากครับนี่มี2-3ตู้ข้างในมี5ตู้ครับเนี่ย นี่ครับมีอย่างนี้ครับอาหารทะเลนี่ครับ
ปลาดอลลี่ปลาหมึกพวกชุดหมูกระทะจ้ะ
ปลาดอลลี่ อ๋อปลาดอลลี่ปลาหมึกชุดหมูกระทะทั่วไปนี่แหละมีน้ำจิ้มป่ะครับ
จ้ะ ยังบ่มีจ้ะ
บางว่ามีแต่ชุดแบบอันนี้ไหมครับอันนี้สั่งมาจากไหนครับเนี่ย
จ้ะ สั่งจากมหาชัย
อ๋อสั่งเขามาส่งให้เลยอยู่นี่เลย
แม่นจ้ะ
สั่งมาเป็นก้อนใหญ่ๆบัดนี้เขาก็ขายต่อจากนี้เนาะ
สั่งทีละ50 โล
โอ้ บัดนี้ถ้ามีคนสนใจอยากมาสั่งชุดหมูกระทะเนี่ยที่อยู่แถวๆเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ป่ะครับ
สั่งได้จ้ะ
สั่งได้เนาะครับเนาะขอเบอร์นะครับ
092
092 775
775 3983จ้ะ
3983มี Facebook มี LINE บ่ครับที่เขาจะติดต่อได้
มีจ้ะ มี Facebook สาวันวิสา
เฟซ เสียงนะ
สาวันวิสา
สาวันวิชาโอเคเดี๋ยวผมเอาลงในคลิปให้เนาะเอาตัวอย่างของมาโชว์ให้นะครับมีอย่างนี้ครับเอาแต่ละอย่าง
จ้ะ
อย่างเช่น อันนี้คือ
ชีสบอลมินิเป็นขนมจ้ะ
เป็นขนมเนาะอันนี้เป็นยังกินครับนี่
เอาไว้ทอด
ใบทอดอ๋อบัดนี้ขึ้นยังครับเนี่ย
อันนี้หนวดปลาหมึกจ้ะ
หนวดปลาหมึกครับผม
หมึกกระดอง
หมึกกระดองอันนี้นั่นครับเนี่ย
อันปลาดอลลี่
ปลาดอลลี่โอ้เดี๋ยวใส่หมูกระทะอะไรนี่คือปลาดอลลี่ป่ะครับ
จ้ะ
หน้าตาเป็นอย่างเนาะปลาดอลลี่ปะนี่เนาะตัวมันไหมตัวมันเป็นจังไดไม่เคยเห็นแต่เนื้อ อย่างอื่นนะครับบัดนี้ ก็มีหลายอย่างเนาะเกี่ยวกับอาหารทะเลเกือบหมดวาสันทอเนาะ
จ้ะ
อาหารทะเลเกือบทั้งหมดครับใครสนใจนะครับอยากกินอาหารทะเลนะครับนี่ครับสามารถมาสั่งได้ครับฟิตนะครับสั่งตรงมาจาก มหาชัยนะครับแล้วก็กลุ่มนี้ก็เป็นน่าจะเป็นแบบเครื่องเกี่ยวกับหมูกระทะทั้งหมดเนาะ
จ้ะ
นะครับมีหมูกระทะทั้งหมดคือเอาไปสามารถตั้งหม้อได้เลยหมู3ชั้นได้มีหมดเป็นป่ะครับ
จ้ะ
โอเคครับผมใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับที่ตามเบอร์โทรให้ไว้เมื่อกี้ครับขอเบอร์อีกรอบครับผม
092 775
092 775
3983
3983คันอยากไม่บ้านมาซื้ออยู่บ้านครับอยู่บ้านไหนครับเนี่ย
อยู่บ้านประชาสุขสันต์จ้ะ
บ้านประชาสุขสันต์ตำบลครับ
ตำบลขมิ้น
ตำบลขมิ้น อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับผม
อำเภอเมือง สกลนคร คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง